สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม คลิปขายอ้อยอีกแล้วนะครับ พี่น้องมาจากทางไกลไกลนะครับ มาจากไสเดี๋ยวจะให้ทางตาพ่อแนะนำตัวนะครับ มาจากไสครับตาพ่อ
มาจากศรีบุญเรืองครับ หนองบัวลำภูพุ้นละ
ว่าพี่น้องศรีบุญเรืองอีกแล้วนะครับ นี่เป็นรายที่สองแล้วนะครับ มาฮอดสวนลุงชวน เบิ่งคลิปแล้วก็ยังมาเอา ถามเราบอกว่าเบิ่งคลิปล่าสุดแล้วยังอ้อยมันล้มมันคดมันโง ลำก็บ่ใหญ่คืออ้อยยอด เป็นหยังจังยอมรับเอาลำน้อยแล้วก็คดๆ โงๆ ครับพ่อ
ความสนใจของครับ บ่ว่าสิขี้ร้ายต่างมันก็ความมักความอยากได้ไปปลูกแนวมันนี่ล่ะ
โอ้ สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์เนาะ
เล่นแต่ขอนแก่นมาก็ 10 กว่าปีแล้ว <laughs> ก็เดิมๆ นะครับ หักค่านั้นนี่ก็สมมันนั่นละ มันก็อยากได้ลำไยไปปลูกนะ หามัน
เฮ็ดไฮ่อ้อยหลายปานใดล่ะครับต่อปี
ถ้าของเจ้าของนะเรา 70 หรือ 80 ไร่เนี่ยแหละครับ
เออ ยังมีลูกไร่อีก
บ่มีครับ
บ่มี
เฮ็ดส่วนโตให้เจ้าของ
70 80 ให้เจ้าของ ครับ เฮ็ดมาจักปีแล้วครับอ้อย
ว่ามัน 12 ปีแล้ว
<laughs> สนใจอ้อยยักษ์เขียวมาจากปีแล้วครับ
อ๋อ เพิ่งจะเบิ่งนี่ครับ แต่ก่อนก็มีไปปลูกอยู่บ้านอยู่ก็เขาเรียกว่าอ้อยใหญ่ๆ ท่านไปเบิ่งมันก็เนี่ยตัดออกปั๊บมันเป็นโกน
มันโกนแม่นบ่ อ๋อ พี่น้องบ่คือคนอื่นครับ
มันไม่มองเรียกดอก
<laughs> ตัดเอาเลย
ตัดเอาเลย แล้วก็ไปกัน
ขอบคุณหลายๆ สบายดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คลิปต่อไปก็พบพ้อกับพี่น้องทางไทยโคราชนะครับ ไปเป็นเขยอยู่ภูเวียงนะครับ ได้มาเอาอ้อยที่สวนลุงชวน ไปพ้อเรากันเลยครับ เอาพี่น้องมาจาก
ภูเวียง
ภูเวียงนะครับ ให้ไปเรียกเอา บ่อยากเรียกนะครับ ย่านคันนะท่าน คนปลูกอ้อยย่านคัน เป็นไงบ้างตัดแล้ว
ดีครับตัดง่าย
มัน ตัดง่ายเนาะเอาตัดอีกนั่นน่ะ
เนี่ย เนี่ย ขนาดมีดดูแล้ว ดูมีดเนี่ย
สอง หาตัดเอานะ หาตัดเอาลำใหญ่ๆ น่ะ บ่ตัดให้เด้น่ะ
มีดไม่คมเนี่ย จ้วเดี๋ยวขาด เดี๋ยวจะฟันให้ดู
เอาเรียกเอาหุ่นลำใหญ่ๆ อะ
ลำน้อย ไอ้ฟันให้ดูเนี่ย ลำใหญ่ นวด
บ่ทันได้ออกแฮงเลยแม่นบ่
เออ มีดก็ไม่คม
<laughs> ลุงชวนย่านเมียตัว ก็เลยมีดบ่คม
แกไม่ได้ฝนมีดเลยอ่ะ
เป็นคนที่บ่ค่อยโลภมากหรอกครับ อันบ่ค่อยอยากได้ลำไยว่าซั่น ว่าปลูกบ่ได้หลายดิลำไย
อันนี้ฟันผิดเด้อเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวจะว่ามันเหนียว มันฟันผิด มันติด มันติด ไม่ใช่มืออาชีพ
อันนี้ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดเด้อนะครับ เดี๋ยวถือว่ามันยังพอหาได้ง่ายๆ นะครับ
ห้าลำ 18 17 เข้า 18 ห้าลำ
มาแล้วครับ อันบ่โลภเลยครับ ได้ห้าลำก็พอใจว่าซั่น ของขวัญลุงชวน
ยังหนุ่มยังแน่นแรงเยอะ
เออ แค่ห้าลำเนี่ยเดี๋ยวมันโม้อีก โอ้ย ตัดก็ตัดลำสั้นๆ พี่น้องเบิ่งดูหั่นน่ะ เออ ให้ของขวัญเป็นแนวอ้อยพันธุ์ดี หาเรียกเอาแต่ลำสั้นๆ พู้นน่ะ แล้วก็มายกโชว์ โอ้ย มันอายเพิ่นดอกครับผมว่า เพิ่นเอาตั้งแต่อันสามลำแบกหอบพู้นน่ะ นี่ครับ พี่น้องทางภูเวียงนะครับ ที่ได้อ้อยตามต้องการแล้วนะครับ ลุงชวนก็ขึ้นให้ พากันบ่หลับบ่นอนนะครับ มาแจ้งพี่เนาะ บ่ทันแจ้งซ้ำติ ไต้ไฟฉายพุ้น ไฟฉายถึงหัวท่านเอาออกอยู่
เขาไม่รอแจ้งหรอก เขาจะรีบเดินทาง
ครับ ไทโคราช ไทโคราชไปได้ผัว บ่ได้เมียลาว บ่เอาเมียเลยท่านครับว่า ครับ สำหรับสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ได้มาอุดหนุนนะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมสวนลุงชวน แล้วก็ให้ความยอมรับนะครับ สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮง สุขสุขคน สวัสดีครับ